สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายไปเจอคลิปในโลกโซเชียลมาคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งได้เห็นแล้วก็อมยิ้มไปตามๆกันค่ะ เป็นภาพของกาบี้นะคะ นักกีฬาดาวตบจากทีมชาติบราซิล แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของเธอกันเยอะอยู่แล้วนะคะ กาบี้ค่ะได้เดินทางโดย แอร์เอเชีย นะคะ ต่ายก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการเดินทางจากเชียงใหม่ เพื่อที่จะกลับเข้ามาแข่งขันที่กรุงเทพมหานครค่ะ ในช่วงที่เดินทางมายังสนามบินเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักกระเป๋าค่ะทุกคน ปรากฏว่าเธอได้รับของจากแฟนคลับ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ จนกาบี้เนี่ยได้โพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวของเธอเองนะคะ ว่าเธอนั้นซาบซึ้งในน้ำใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ยังบอกด้วยนะคะว่าไม่ได้หมายถึงของหรือว่าพวกสิ่งของต่างๆ ของขวัญต่างๆที่แฟนวอลเลย์บอลมอบให้นะ แต่เธอเนี่ยมองเข้าไปในสายตา เธอรู้เลยว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นจริงใจกับเธอแล้วก็รักเธอมากขนาดไหนค่ะ นี่แหละค่ะก็คือผลตอบแทนจากความรักที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมอบให้กาบี้ต้องขนของที่มีของขวัญของที่ระลึกจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเรามากมายจนน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะทุกคนมาขึ้นเครื่องโดยสายการบินแอร์เอเชียเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ชุดแดงก็คือพนักงานของแอร์เอเชียนะคะเขาก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักของผู้โดยสารทุกคนเลยค่ะกาบี้ก็ยิ้มแย่ๆมานะคะคือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็หันมาหัวเราะแล้วค่ะเพราะว่ากาบี้ก็น่าจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลในทีมที่ได้ของขวัญจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเยอะมากๆนะคะปรากฏว่าน้ำหนักเนี่ยเกินไปถึงห้าสิบสามกิโลเลยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะก็คือผลแห่งความน่ารักของกาบี้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นเอาของไปให้เธอเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นของขวัญของที่ระลึกนะคะของประจำชาติไทยนะหรือแม้แต่อาหารการกินต่างๆเนี่ยกาบี้ได้รับอย่างจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะทุกคนมีคอมเมนต์เกิดขึ้นมากมายนะคะหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะปรากฏว่าคอมเมนต์เนี่ยฮาเหมือนกันค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะบางคนเขาก็บอกว่าความสุขของคนไทยกลายเป็นความลำบากใจของกาบี้ไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าประมาณนั้นนะคะนี่แหละคือความน่ารักของ เอฟ ซี ไทยของฝากเยอะขนาดนี้ก็ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มกันไป สำหรับคอมเมนต์ถัดมานะคะก็บอกว่านี่คือ เอฟ ซี จากเชียงใหม่นะจากภาคเหนือนะยังเหลือของขวัญจาก เอฟ ซี ในกรุงเทพมหานครอีกฉันรอเอาของไปให้กาบี้อยู่โอ้โหทุกคนคะเธอต้องได้ของอีกเยอะมากๆแน่นอนนะคะกาบี้เนี่ยคอมเมนต์ถัดมาค่ะเขาก็บอกด้วยนะคะว่าน่าเอ็นดูมากๆกาบี้และคอมเมนต์ถัดมานะคะเขาได้เขียนเอาไว้ว่าฉันแอบเห็นเพื่อนร่วมทีมของเธอยืนขำอยู่ข้างหลังนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาก็เขียนเอาไว้ว่าเหมือนได้ยินว่ากาบี้คัดของแล้วนะแต่น้ำหนักก็ยังเยอะอยู่ดี และคอมเมนต์ถัดมาค่ะ อันนี้เขาพิมพ์ไว้นะคะ เขาบอกว่าขอนอกเรื่องหน่อยนะ ฉันอยากรู้ว่ากาบี้พูดได้กี่ภาษา เธอเก่งภาษามากๆเลย คอมเมนต์ถัดมาค่ะ กาบี้และเพื่อนร่วมทีมน่ารักมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะคะ ได้ยินว่าโรซามาเรียก็ได้ของจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเยอะเหมือนกัน และคอมเมนต์ถัดมานะคะ เขาบอกว่า อ้าว เอฟ ซี กรุงเทพซื้อกระเป๋าใหม่ให้กาบี้ซะ แล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมานะคะ บางคนนะคะ เขาก็คอมเมนต์ค่ะ บอกว่า ส่งไปทางเรือสิ ถูกกว่า คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เขาบอกว่า แอบสงสารกาบี้แล้วนะ แฟนวอลเลย์บอลซื้อของชิ้นเล็กๆให้เธอก็ได้ คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า กาบี้ก็เธอน่ารักซะขนาดนี้จะไม่ให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยซื้อของให้เธอได้อย่างไร คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่า นี่แค่จากเชียงใหม่ที่เดียวนะ ขากลับบราซิลจะหนักกว่านี้ขนาดไหน แล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมาค่ะนี่ก็เป็นความน่ารักของนักกีฬาจากทีมชาติบราซิลค่ะ กาบี้ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนนะคะ เธอก็มักจะมีรอยยิ้มให้กับแฟนวอลเลย์บอลเสมอนะคะ ตั้งแต่ที่เธอเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ ภาพการต้อนรับเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดรอยยิ้มที่เธอส่งให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทย มันก็เห็นชัดแล้วว่าเธอนั้นมีความ friendly มากๆเธอหยุดยิ้มทักทายแจกลายเซ็นถ่ายรูปกับแฟนคลับ เวลาที่รับของจากแฟนคลับนะคะ เธอก็มีการถามด้วยว่าของสิ่งนี้ใช้เวลาทำนานไหม โอ้โห สิ่งนี้ทำให้ฉันจริงๆหรอ เรื่องราวเหล่านี้กาบี้มักจะถามจากแฟนวอลเลย์บอลที่เอาของมามอบให้เธอค่ะและจากการที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นให้การต้อนรับทัพนักกีฬาจากบราซิลเป็นอย่างดีเนี่ย ทางสมาคมวอลเลย์บอลของบราซิลเขาก็ได้มีการโพสต์ลงในสื่อโซเชียลของเขาด้วยนะคะว่าเขาชื่นชมแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ ที่ดูแลแล้วก็ต้อนรับทัพนักกีฬาของเขาเป็นอย่างดีนะคะ มีการไปต้อนรับที่สนามบิน มีการไปต้อนรับที่โรงแรมและในระหว่างการฝึกซ้อมรวมไปถึงการแข่งขันต่างๆ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็ไปให้กำลังใจนักกีฬาดาวตบจากบราซิลกันเยอะมากๆค่ะ เขาก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเราทำเนี่ยทำให้ประเทศไทยของเรามีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก คนบราซิลก็มาคอมเมนต์ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันเยอะมากๆนะคะ แล้วจากคลิปที่เป็นไฮไลท์ของทางวอลเลย์บอลเวิลด์นะซึ่งในไฮไลท์ของคลิปนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันของทีมชาติไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทยเจอกันกับอียิปต์ ไทยเจอกันกับสวีเดน ญี่ปุ่นหรือเนเธอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลของบราซิลมาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาชาวไทยกันเยอะมากๆค่ะ นี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า เมื่อแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยให้การต้อนรับทัพนักกีฬาจากบราซิลดีขนาดนี้ ณ เวลานี้แฟนวอลเลย์บอลของทางบราซิลก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลของนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยเหมือนกันค่ะทุกคน คือมีการแลกเปลี่ยนกันดีมากๆนะคะ ไทยกับบราซิลนั้นมีความสัมพันธ์ในเรื่องของวอลเลย์บอลมาอย่างยาวนานค่ะ เราเองเนี่ยก็เป็นมิตรที่ดีกับบราซิลในเรื่องของกีฬาดีมากๆนะคะ แล้วทัพนักกีฬาจากบราซิลเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบคนไทยอยู่แล้วเขารักความสนุกสนานเหมือนกับคนไทยอยู่แล้ว แล้วเขาเองก็ยิ้มแย้มอัธยาศัยดีอย่างกาบี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยแหละค่ะ ทั้งยิ้มแย้มแจกลายเซ็นถ่ายรูปกับแฟนคลับ มีการโพสต์ขอบคุณแฟนคลับ มีการไปอุดหนุนคนภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเล็บ อาหารการกินผลไม้ไทย เธอก็มีการมาโพสต์มารีวิว สิ่งที่นักกีฬาต่างชาติทำแบบนี้มันเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแบบที่เป็นออร์แกนิกมากๆเลยละค่ะทุกคนนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงนะ จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราดูแลแล้วก็ต้อนรับทัพนักกีฬาอย่างดี ทำให้เขาได้รับทั้งความสุข ได้รับทั้งความอบอุ่น แล้วเขาก็ได้เห็นถึงสายตาของความจริงใจ ที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมอบให้เขานั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของน้ำหนักกระเป๋าที่กาบี้ต้องซื้อเพิ่มในวันนี้นะคะ ก็เป็นผลลัพธ์จากความน่ารักของเธอเองค่ะ ที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นรักเธอแล้วก็ซื้อของไปฝากเธอเยอะเหลือเกินค่ะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคะเราเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การต้อนรับทัพนักกีฬาเป็นอย่างดีให้เราได้เห็นถึงบรรยากาศของความน่ารักอบอุ่น ความเป็นมิตรของคนไทย ประเพณีธรรมเนียมของไทยก็จะเห็นได้นะคะว่านักกีฬาชาวต่างชาติยกมือไหว้แบบไทยกันหลายคนเลยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ